สวัสดีครับ ทัวร์ลงนะครับ ทัวร์มาจากไหนครับเอ่ย
สงขลา
ทัวร์สงขลานะครับ คนใต้นะครับ คนใต้มาจากสงขลานะครับ นี่นะครับ มารถทัวร์คันใหญ่เลยนะครับ พี่น้องครับ คนใต้บ้านเรานะครับ คนใต้บ้านเรา มาบ่อยนะครับ
วันนี้เขาทำพิธีอะไรอะคะ
เมื่อกี้ถ่ายโฆษณาครับ โฆษณากาแฟ แอดที่ใส่หมวกนะคนใต้นะครับเนี่ยนี่ที่หมวกสีลายนะครับ
ไลฟ์นะ
ครับ น้องกัปตันนะครับ
เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดสบายนะไม่ได้ต้องอะไร
ครับ ทัวร์มานะครับ มากันเต็มเลย มาจากสงขลานะครับ
กาแฟถั่งเช่าวีซี่กาแฟ
นี่ก็มีแต่กล้อง
เดี๋ยวนี้สบายอ่ะ หากินง่าย ไลฟ์สดก็ได้แล้ว ต้องมีโฆษณามาลง
ยอมลงทุน แกยอมลงทุนแค่เขาค่ะ แค่หัวเขาค่ะลูกป้า ป้ายอมลงทุน
เป็นไงภาพครับ บอกลุงมนด้วยนะครับ ว่าภาพ ของลุงมนชัดไหมเอ่ย
อำเภออะไรครับ อำเภอเมืองนะครับ วันนี้ตั้งใจมาหาลุงพลมากนะครับ ผมมองกล้องหน่อย โอเค ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวภาคใต้ คนครับเราได้มาถึงจุดนี้แล้ว
ที่ตาย
พี่มานะครับ
อิสระเต็มที่เลยครับผม เอาไม่เป็นไรนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้เห็นแววตาและรอยยิ้มก็พอนะครับ กำลังใจที่ให้กับลุงพล
นี่ครับ
ครบ
จากขายลอตเตอรี่นะครับมาเป็นยูทูบเบอร์นี่คือวัฒการนะของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่
ค่ะ จ้า
นี้ป้าแตน
แอมพารวยแอมพารวยจริงๆนะคะ
แอมพารวยนะครับกับลุงมนสายเฮงนะครับ
ลุงมนสายเฮงครับ
ต้องการเลขอะไร
มันกำลังขายลอตเตอรี่ครับขายยูทูบไปนั่นครับขาย
add ไลน์มาเลย <laughs>
ออกสองทางเลยให้หน่อยครับ
จ้า
นี่คือ วิวัฒนาการนะครับ ของพ่อค้าแม่ค้าหน้าบ้าน
อากาศตอนนี้นะครับ แดดร้อน
ผมก็
ร้อน
สนใจเลขอย่าง add ไลน์มาเลยนะคะเด้อเลขขับรถ ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้แอมพารวยหน่อยเด้อ ตั้งใหม่เด้อค่ะเด้
ไปดูป้าแตน
อ 90 ล้านก็มีเด้อ
90 ล้านก็มี
ค่ะเบอร์โทร add ไลน์มาได้
พี่มานา ยาแก้ปวดขาพี่อะ สูตรเย็นเท่าไหร่นะ
300
300 บาท ไอ้ที่ไปทดลองใช้น่ะดีมากเลยแต่ผมยังไม่ได้ลองนะเห็นเขาพูดให้ฟังมีเหลือไหม
เหลือไหมอันเลข
ไอ้ที่เอาไอ้ที่ไปทดลองน่ะ
นี่อันละ100
เดี๋ยวเอาไว้ให้ผมชุดหนึ่งนะ
ครับเอา10 ขวดได้บ่12
ผมไลฟ์สดผมจะเอาให้10 ขวดเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปดู
บ่ได้ขายคอยกี่คอยไม่ตั้งโต๊ะขายไปเอาไปไปเขาที่
อาทิตย์หน้าเรานะครับเราจะไปดูฟันป้าจำลองนะครับอาทิตย์หน้านะครับ
ไปมานั่ง
เพราะว่าป้าจำลองแก
บางมือเพิ่นก็
ไปมัดจำไว้นะครับ 1,000 บาทแล้วนะครับ
ได้อยู่ขายเลขได้ก็เอาขวดหน่อย
ชัดไหมเนาะลุงว่าน่ะมันเหมือนมันมัวๆยังไงอย่างนั้นนะครับ โทรศัพท์ลุงเป็นไดเนาะนี่เนาะ เมื่อคืนนี้ลุงใส่หูฟังแล้วนอน แล้วก็สงสัยหลับแล้วทับนะครับ มันก็เลยแบบ เปิดเครื่องมามัน YouTube มันเล่นเองเลยลุงก็ตกใจ โอ้แล้วครับเขาลุมมาตุ้มอะไรกันครับดูด้วยครับท่าน โหกรีดกราดกันใหญ่เลยครับทัวร์จากสงขลานะครับ สงขลาสงขลา เจียวเลยนะครับ
กำลังใจด้วยนะครับผม ตีมาเยอะ ผมจะถ่ายดูเบื้องหลังครับผมเบื้องหลัง
เจียวเลยนะครับเจียวเลยเจียวเลย ปู่เราอยู่นี่นะครับ
ปู่อยู่ไม่เป็นไร
ปู่เซลนะครับปู่เซลว่าหันหลังดูลอตเตอรี่กันบ้างว่ะ
เดี๋ยวปู่ดูเองลอตเตอรี่
ถ่ายรูปร่วมกับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนครพนม
นครพนมนะครับลุงพลอยู่พอดีเลยครับไปเลยครับ ครับนครพนมนะครับ ทัวร์ลงนะครับทัวร์จากสงขลานะครับ ภาคใต้เรานี่เองดูดิเจียวเลยนะครับ
อ๋อแล้ว ก็มาทำงานที่ โอ้อร่อยอร่อยครับ